มีแนวโน้มว่าการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่ สาม ที่จะเป็นเงินดิจิทัลนั้น จะมีการแบ่งจ่ายเป็นกลุ่มๆนะครับ โดยเริ่มจากกลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีก่อน รายละเอียดเป็นยังไง MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ สิบหก กุมภาพันธ์ หกแปด ครับ ทางด้านของประชาชาติธุรกิจลงข้อมูลเอาไว้น่าสนใจครับ โดยระบุว่ามีรายงานข่าวจากทางกระทรวงการคลังนะครับสำหรับไทม์ไลน์การแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่ สาม คาดว่าจะเป็นช่วงเดือนพฤษภาคม หกแปด ครับ เพราะว่าธนาคารพาณิชย์กับสถาบันการเงินต่างๆ จะต้องมีการเชื่อมต่อระบบ Open Loop กับระบบ Payment ที่ทาง ดี จี เอ เป็นผู้รับผิดชอบ แล้วจะต้องมีการทดสอบระบบเพื่อให้มั่นใจในระบบเติมเงินและระบบการชำระเงิน ซึ่งต้องมีเสถียรภาพพร้อมใช้งานอย่างต่อเนื่อง และมีมาตรฐานความปลอดภัยเพื่อปิดความเสี่ยง เพราะว่าเป็นระบบที่เชื่อมต่อด้านการเงินนะครับ แล้วเนื่องจากระบบ Payment ที่พัฒนาขึ้นมาเป็นระบบใหม่ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยและไม่ให้เกิดปัญหาระบบล่ม ในกรณีที่มีคนจำนวนมากเข้ามาใช้งานพร้อมกัน คณะอนุกรรมการจึงมีการหารือกันว่า การแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่ สาม หนึ่งหมื่น บาท กลุ่มอายุตั้งแต่ สิบหกถึงห้าสิบเก้า ปี ซึ่งมีประมาณ สิบห้า ล้านกว่าคน ใช้งบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าล้านบาท อาจจะมีการแบ่งการจ่ายเป็นกลุ่มๆครับโดยเริ่มต้นจากกลุ่มแรกที่น่าจะได้รับเงินก่อน น่าจะเป็นกลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีครับ นอกจากนี้ทางคณะอนุกรรมการก็อยู่ระหว่างการพิจารณาผ่อนปรนเงื่อนไขรายละเอียดบางอย่างเพื่อให้การใช้จ่ายสะดวกขึ้น รวมถึงในส่วนของการให้นำวงเงินจากดิจิทัลวอลเล็ตออกมาใช้ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าจากเดิมเนี่ยมีการกำหนดให้ร้านค้าที่จะสามารถถอนเป็นเงินสดได้ ต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้น ก็หารือกันที่จะปลดล็อกให้ร้านค้าที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษี สามารถถอนเป็นเงินสดได้ด้วย ก็จะเป็นการจูงใจให้ร้านค้ารายย่อย ให้ได้รับประโยชน์จากการกระตุ้นเศรษฐกิจในรอบนี้ แล้วก็มาสมัครเข้าร่วมโครงการด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางด้านของกระทรวงการคลังกับทางสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลหรือว่า ดี จี เอ เตรียมทดสอบระบบ Payment System เชื่อมกันกับระบบของธนาคารพาณิชย์ คาดว่าจะเริ่มต้นทดสอบทั้งระบบในเดือนมีนาคมนี้นะครับ ดังนั้นอดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับ น่าจะเป็นประมาณเดือนพฤษภาคมนี้ก็น่าจะสามารถเริ่มต้นใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่ สาม ได้ และพอฟังเงื่อนไขล่าสุดแบบนี้ พ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนบ้าง ที่ตั้งใจว่าจะสมัครเข้าร่วมโครงการ แต่ว่าเงื่อนไขหลักๆอาจจะเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับ ก็คือการใช้จ่ายรอบแรกของผู้บริโภคกับร้านค้าที่หนึ่ง ต้องเป็นการซื้อข้าวซื้อของภายในอำเภอภายในเขต ตามบัตรประชาชน แล้วขณะเดียวกันต้องเป็นการใช้เงินดิจิทัลด้วย และจากร้านค้าที่หนึ่งนี้ก็นำเงินดิจิทัลที่ได้มาไปซื้อของต่อกับร้านค้าที่สอง ซึ่งคราวนี้จะไม่ได้มีการกำหนดพื้นที่แล้วครับ จะไปซื้อของกับร้านค้าที่สอง ในจุดไหนจังหวัดใดทั่วประเทศไทยก็ได้ แล้วจากร้านค้าที่สองนี้ก็ไม่ต้องอยู่ในระบบภาษีด้วยครับ คุณก็สามารถนำเงินดิจิทัลที่ได้มาไปแปรเปลี่ยนแลกเป็นเงินสดได้เลยนะครับ พอฟังเงื่อนไขล่าสุดที่มีการผ่อนปรนนี้แล้ว พ่อค้าแม่ค้าท่านไหนบ้างที่ตั้งใจสมัครเข้าร่วมโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่ สาม นี้อย่างแน่นอน บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ และท่านตั้งใจจะขายอะไรบ้าง ในจังหวัดไหนฝากร้านเข้ามาก็ได้นะครับ